มื้อนี้เอื้อยก็ได้ผลไม้เด็กนอกมาอีกแล้ว มังคุดป่า สีสันสวยงามสดใส เอา ผ่าออกก็คือมังคุดเลย
มังคุดป่า สิ่งแรก กลิ่น หอม ละมุน กลิ่นคือบักม่วงสุก สุกคักแล้วนะ ต่อไปรสชาติ หวาน กัดก่อน อ๋อ คือส้ม ส้มอีกแล้ว ส้มหวานนิดๆ รสชาติมังคุดป่าของแท้ เพราะว่ามันส้ม คือมังคุดเลย เปรี้ยวอยู่แต่ก็แซ่บอยู่ <laughs> เหลือแต่มื้อวาน จุ่มเลย บ่แซ่บไปรู้ไป แซ่บบัดนี้ จุ่มแจ่วผงแซ่บเด้อ